สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับ อยู่กันที่คอกงัวครับ
แต่ตอนตอน
นี่คุณตาเลาสานไว้
ตอนไหนแกมึงให้ตกตก
โอ
ตกกลาง
้
ประมาณรุ่นนี้นี่แหละ
มีหลายอย่างหลายแนวครับ
แม่มาโนตามจะไปดูดูแล้วคุยจนเพชรแลกเราตอนอันนี้แล้วเราสั่งกับบุ้งแล้ว
เอาตัวไหนสวย
นี่ครับ
อันนี้เด็กมันจะเอาตัว
ฝีมือของท่านนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผม อั่น อยากจะสอบถามเล็กน้อยถึงปานกลางนะ
<laughs>
อ่า ฝีมือคุณตาครับ
จะไปโน
สานด้วย
กด กดมันก็ไม่อันนั้นหรอกมันอยู่ที่ตัว
ความตั้งใจนะครับ สวยงามทีเดียว
ไกไกเยอะเยอะเยอะ
เพิ่งเท่าไปเฮียน
อเนต้าเป็นหยังไห้บ่
เบบ
ให้เห็นเห็นตา
จีจือ
เออ บีบบีบ
ร้อง
บีบ บีบเฉยๆนะครับ
เบบจีจือ อะไร
มาแวะเบิ่ง
อะไรนี่คืออะไร
กะต่า กะต่าน้อยนะครับ
ว้าจ้ะ ไม่เม็ดเม็ดเหรอ
เบบ
ไอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
อันนี้บอกเบบเออตูเบเบตูเบเบตูเบเบ
เห็นคุณตาแล้ว
เบเบ้ก่อนเนี่ย
คือสิสิไห้นะครับ
มื
นี่แม่เบเบเด้
อ
บ่ไห้ดอก
บัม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 
นางแม่เบเบ
เยอะเบเบ้โอ้หดบืนแล้ว
เนี่ยไอ้ขนมเสียงวานหกจานหนัง
นางแม่เบเบ
นังกระตุ้มหมวงไง ขนม
บรรยากาศอยู่คอกงัวครับโอ้หลายตัวครับ
เรียกหนูก็รับดูแล้วแหละ
อุ้ย
ไก่ไก่นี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 ่แน่สายไฟม่วงแน่
ได้แล้วหนึ่งใบ
ได้แล้วหนึ่งใบนี
อ่าดิงดัวม่วง้
่ โอ หนึ่งใบสวยงาม ครับ
เอาใบเก่าเพราะ
เอาไปเฮ็ดหยังครับนี่ ใส่หยังครับ
ใส่ของ
ใส่ของทั่วไป ไปวัดไปวา
ใช่ไปวัดไปวา
อ๋อ อันนี้อินทผลัมบ่
เปลือกอินทผลัม
เดือ
ยัง
ทำไมเนอะอันไหนจ่อเนอะจ่อตาลัง
ยังไม่ออกนะครับ อ่า ยัง ยังต้น
สามปีแล้ว
สามปีแล้ว โอ้ นาข้าวครับ ข้าวดำครับ งามครับ
ทำไมทำไมว่าน้องแอลอ่อนจ่อ
เจ๊สิมันโมตัดตีจอดหัว
ร้านกาแฟบ่เปิดครับมื้อนี้
โมเพเพเลยฮะ
หาบรรยากาศท้องไร่ท้องนาผสมผสานคอกงัว
ไง เบเบ้
นะครับ ของคุณตา
ไอ้ขี้น้องเอ็กอยู่หลวง
มื้อนี้เก็บภาพมาฝากครับ
อีน้องไปรัวอันโมสตรีแล้วแต่สตรีคุณเฮียงจอแอ
อเนต้ามาเบิ่งงัว ว้าย ตื่นใหม่ๆครับ
เนี่ยเรียกพี่อยู่
ตื่นใหม่ๆ หาวด้วย ว้าย
เรียกเรียกว่ามัน ลวงน้ำมันหลวง
แกตกเลยละลวงนะเมียแก
ลวงลวงลวง
แน่
อันนี้รวมเหรอ
แน่ แน่ความทรงจำใหม่ตัวนี้ความทรงทรงจำเก่า
โอ
ความทร้งจำเก่า
ความทรงจำเก่า ความทรงจำใหม่ด้วย
ไอ้ตัวอีเซ
แน่น้องวัวนอนเป็นไทยโอเค
เออนั่นน้องกันนะแกมาติด
แม่
นี่แหละเนี่ยก็หมด
เออ
บอกว่า
มองความทรงจำขึ้นรอบโจยไว้
เออ
เนี่ย
เต่าปุแซมเลย
โอ้ ไก่ครับ
มึงเนี่ยลุงเสีย
ไก่พันธุ์ ไก่พันธุ์
เกผัดผัด
อยู่บรรยากาศแบบ สบายๆครับ โอ้พา เนตามาเบิ่งงัว มาดูคอกงัว มาดูงัวน้อย โอ้ มีกุ๊กกุ๊กด้วยครับ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ เบ้ เฮ้ย มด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  ถอยถอยถอย อ้าว นี่คือบรรยากาศสบายๆยามบ่าย นะครับ ฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ สิตกหรือบ่ตก โอ้ มีนกด้วยเหรอลูก มีนกหรืออะไร นกอะไร นกหยังน้อ อ่า มีนกพร้อม เมตตาก็มักเบิ่งนกบ่ลูก โอ้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม